ร้อนนะดิ
อะไรวะ อ๋อหนาวหนาวออกคนนี้ คอตตอนนะคะลูกค้ากระโปรงคอตตอน
เปิดสกินเก็ตป่ะ
งานญี่ปุ่น
หนาว
หนาวกี่วัน กระโปรงคอตตอนลูกค้าอ่ามา อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ ความยาวเดี๋ยวลูกค้ากะเอาเลยว่ามันความยาวประมาณไหนส่วนใหญ่จะไม่ไม่ไม่ค่อยออกสั้นนะคะ นี่อันนี้สไตล์แฟรี่ นะคะประมาณนี้ น่ารักมากกระโปรงคอตตอน สวยนะรุ่นนี้ขายดีนะคะลูกค้ากระโปรงคอตตอนขายได้เรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ใส่แบบสไตล์มินิมอลกันเยอะ
อืม สวย
เนาะอันนี้จีบพีทั้งตัวน่ารักมากใส่ดีกว่า ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะลูกค้านะ จะเป็นแบบลักษณะสั้นปนยาวนะคะลูกค้า อันนี้ลินิน ลินินงานไขว้ นี่น่ารักมาก ไปกางเกงกระโปรงข้างในเป็นกางเกง
สวยค่ะ
สวยใช่ค่ะสวย สวยค่ะลูกค้า ดูไปเรื่อยๆนะ ใครรับลูกรีวิวก็ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะสำหรับกระโปรงคอตตอน อันนี้ Uniqlo
เลยมันกินโอนน่ะ
ฮะ นี่เหรอ
อืม
อันนี้ Uniqlo ค่ะตัวนี้สีดำเป็นผ้าแบบสองชั้นนะ
เคยเคยเคยเปิดดู
ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะทำแบบซับให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ไม่บาง
อืม เคยมั้ย
นี่แฟรี่ใช่ไหมลูกค้าเรียกสไตล์แฟรี่นะ
อืม
อันนี้หนูจะใส่เอวสูงให้นะคะ เออน้องน่ารัก มีหลายทรงค่ะลูกค้า
มีทุกทรงเลย
นะแล้วแต่ชอบทรงสอบอย่างนี้ก็มี
นี่ยูนิโคก็มี
Uniqlo ก็มี Uniqlo มีเยอะอยู่แล้วจริง
น่ารัก
Uniqlo แน่นอน อันไหนนะไหนละเนี่ยทรงอย่างเงี้ยลูกค้าน่ารักเนาะ สไตล์แบบมินิมอล ต้องคอยขาด้วยนะ มันถึงจะเข้ากับกระโปรง
เนี่ยป้ายอะไรอยู่ข้างในปักไว้
นี่สไตล์
อะไรไม่รู้
ความยาวคือหนูเทียบให้ลูกค้าดูอะเพื่อได้กะความยาวถูกพวกนี้คือลูกค้าใส่ไปแบบ
เข้า เข้าลงไป
ทำงานก็ได้เที่ยวก็ได้เนาะหลากหลายสไตล์นะคะ
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
ส่วนใหญ่มันก็จะออกความยาวประมาณนี้ติดสั้นบ้างไม่เยอะนะส่วนใหญ่ที่หนูเห็นนะความยาวจะประมาณเข่าเนี่ยแหละค่ะ
แบรนด์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
จะมีสั้นอย่างเงี้ยไม่เยอะ แต่สั้นน้องน่ารักมาก
มียีนทรงลิซ่าไหมคะ
ยีนทรงลิซ่าไม่มีส่วนใหญ่จะเจอในกระสอบคูลอตค่ะพี่พวกยีนทรงอย่างนั้นอะ กระสอบยีนลิซ่าไม่มีค่ะ
ได้ ยูนิโค โคอิโค
เคยเอามาแล้วมันไม่ใช่ลิซ่าจริงอ่ะพี่ ลินินปะน่ะ
เลนิน
ลิเน่น
ไม่ใช่
นี่ลูกค้าเอ้ยแฟรี่อีกแล้ว
ใช่ปะ กุกอะไรเนี่ยแบรนด์อะไรเนี่ย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำนี่แฟรี่ลูกค้า
เลนิน
อืม เออ ใส่ได้หมด น่ารักทุกตัวเลยเนาะแบบทรงยาวเนาะลูกค้าเนาะใส่ยังไงก็ดูมินิมอลไปหมดเลยอะ
สวยนะ
อันนี้เรียกผ้าทวิต ผ้าทวิตกำลังฮิตใส่กันอยู่นะ มีผ้าทวิตค่ะ นี่ผ้าทวิตใส่ก็น่ารักไม่เข้ากับเสื้อไปหมดเลยเว้ย
นี่สวย
นี่มันเข้ากับเสื้อไปหมดเลย ได้อยู่ สีแบบโทนแบบอย่างเงี้ยเนาะลูกค้าญี่ปุ่นอ่ะเขาจะแบบคลุมโทนอย่างเงี้ยนิดนึง น้องใส่แล้วน่ารักมากใส่ไปทำงานก็ได้ลูกค้าใส่เที่ยวก็ได้ได้หมด นะความยาวจะประมาณเข่านะคะ เยอะซะเยอะ เน้นเขาเรียกคำว่าเน้นดีกว่า อันนี้แบบผ้าถุง
ห่างป่า
เฮ้ยหางปลาขายดีลูกค้าที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาฮิตทรงหางปลานี้เยอะจริงๆนะอันนี้ จี อาร์ แอล ค่ะอันนี้แบรนด์ เนี่ยเนี่ยเขาฮิตทรงอย่างเงี้ยเยอะเลยใน ใน จี ยู ใน Uniqlo อ่ะเขาเขาจะใส่ทรงอย่างเงี้ยเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะฮิตในบ้านเราแหละ
ใส่เสื้อก็วายวายน้ำอ่ะ ใช่ป่ะ
เออใช่
ใส่เสื้อก็วายน้ำ <laughs> เร็วด้วย
ไป ลงน้ำไปเลยจ้ะ
หยอกหยอก
เป็นนางเงือก อ่ะลูกค้าใครเอาลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะตัวกระโปรงคอตตอนนี่ขายดีค่ะเป็นไอเทมขายดีใส่คู่กับเสื้อยืดเสื้ออะไรก็ได้นะคะ
ราคาเย้ายวนไม่แพงครับผม
ราคาน่ารักมากนี่เจ็ดพันเก้าร้อยบาทเยนเอ้ยเจ็ดพันเก้าร้อยเยนนะราคาประมาณนี้
โอ้โหเจ็ดพันเก้าร้อย
เออ
นี่เลยเหรอ
เนี่ยทรงทรงเขาน่ารัก
ใส่ป๊อปบินเลยอ่ะพี่อ่างปลามาอีกแล้ว
ไอ้เสื้อตัวนี้ใส่คู่กับกระโปรงได้หมดเลยเว้ย
เอิร์ด
เอิร์ด
เอิร์ดวะ
ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่ เออเหมือนเอิร์ธเลยว่ะลูกค้าน่ารักอ่ะตัวเนี้ย
อ่างปลามาอีกแล้ว
ญี่ปุ่นเขากำลังแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยทรงอย่างเงี้ยลูกค้าทรงแบบบานล่างอ่ะหางปลาอย่างเงี้ยค่ะที่นู่นเขาใส่อ่ะที่นู่นเขาเขาเรียกอะไร
ส่งยังแบด
เป็นเทรนด์ที่นู่นเขาใส่ในช็อป เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาบ้านเรา บ้านเราเหมือนจะแบบช้าสักครึ่งปีเนาะ แต่ก็ได้อยู่ เอ้ยตัวนี้เก๋
นี่สกอตสวย
ตัวนี้ทรงสูงใส่อย่างนี้ลูกค้าใส่กับเสื้อยืดตัวนี้หรือไม่ก็ทรง crop ใส่แบบอย่างนี้เลยนะ
ไงกับ
ใส่แบบลอยๆอย่างนี้เลยนะนี่นะ
เสื้อกับตอนเราไงคู่กัน
แล้วใส่อย่างนี้เออ เก๋กู๊ด
ดูดิ
very good
กูดกูด
ของนางโปกาดอท
อันนี้สวยปากบล็อกสวย
polka dot Uniqlo นี่สวยสวยสวยจียูมาสู้จ้ะ
จียู โอ้โห
สู้กันจ้ะ พี่ไปทูนเอาอย่างอืมมาแล้ว น้องน่ารัก
เฮ้ยสวยนะพี่ดูดิ
น้องน่ารักไปหมด เปลี่ยน เปลี่ยนสีนี้มากสีดำ
สวย
สีดำใส่กับอะไรก็สวย
เออ เอออันนี้เออจริงของจริง
นี่ขนาดใส่กางเกงยีน
ใช่ป่ะพี่อันนี้เออจริงอ่ะ
ข้ามมองไม่เห็น
มองไม่ออก
ให้ตัวเล็กดูดิ
ไม่รู้อ่านไม่ออกผ่านไปก่อน
เอ้ยมันสวยนะทรงมันหน้า
อันนี้จียูป่ะ
นี่ความยาวประมาณนี้นี่คือคอตตอนนะนางเป็นทรงบานอ่ะแต่นางยับ
นี่โอ๊ย
แล้วพัดลมเป่าตีโป่งมากเลยตอนเนี้ย
โลนี่สวยกว่า
สู้กับลม
พัดลมเป่าตีโป่งสุด
ยาวเลยนะเนี่ย
ๆอุ้ย อันนี้ก็ชอบเนี่ยส่วนตัวหนูชอบทรงอย่างเงี้ยนี่แบรนด์แน่เลย น่ะเห็นไหมโกโบค่ะตัวนี้เฮ้ยเปลี่ยน
อายุเยอะแล้ว <laughs> อายุเยอะแล้วชอบรุ่นนี้
โซ่ โซ่ลูกค้าจ๋าพรุ่งนี้ไม่ลงสองร้อยนะแม่ไม่ลงอันไหน
อืมสวย
ไม่รู้อ่ะชอบ
เนี่ยพี่ชอบรุ่นนี้ใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ เออมันน่ารักอ่ะทำไมอ่ะลูกค้าเนาะ
อายุเยอะแล้วจ้า
มันเหมือนจะแบบทรงนักเรียนแต่ไม่ใช่นะอันนี้สีกรม
ธรรมชาติ
ดูดิมันน่ารักออกลูกค้างานญี่ปุ่นอ่ะมันตะมูตะมีเขาจะมี
ธรรมชาติ
detail อ่ะ
อันนู้นอันนี้
ที่เราแบบอาจจะแบบมองไม่เห็นหมุนจ้ะ
อันนี้อันนี้
รับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะพี่
โอ้ยสวยขนาดนี้เป็นของคุณอยู่แล้ว
ขอบคุณ เป็นของคุณค่ะสวยได้ๆคือน่ารักมากอันนี้ขนาดยังแบบไม่รีบนะ
อ่า
ผ้าไม่บางด้วยลูกค้าสวย
ไม่ต้องไปสักลูกค้าทุกคน
เออเออเออรีดอย่างเดียว
รีดพอ
มันจะมีติดสั้นอย่างเงี้ยที่เท่าที่พี่เห็นนะเนาะแต่ไม่เยอะ
แต่เรา นี่สั่นเข่าลงไป
ส่วนใหญ่จะจะเน้นจะเน้นความยาวประมาณเขาเท่าที่หนูเห็นนะมีสั้นไปบ้างแหละแต่ว่าส่วนใหญ่จะออกยาวเยอะกว่า
อืม ไม่น้อยไม่มาก แต่เข่ากับยาวเยอะ
โสภาพูดอะไรอ่ะ
มัวไปหมดแล้วพี่
มันน่ารัก
ไม่รู้เลย
มีแฟชั่นไหมคะ
เนี่ยอันนี้สั่น
จ๋า
แฟชั่นงานอะไรเอ่ย มีแฟชั่นไหมคะ
แฟชั่นแบบไหนจ๊ะพี่นี่ก็แฟชั่นเหมือนกันนะนี่แฟชั่นกระโปรง ที่อยากได้แฟชั่นอะไรเอ่ยเสื้อใช่ไหม
นี่ สวย
เสื้อคอตตอนมีนะ เปิดแล้ว เอฟ ไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยเห็นหมดเลยนี่จีบอันนี้อันนี้เหมือนหนังคล้ายๆหนังกลับเลยอ่ะน่ารักมากอันนี้สีแบบ
สวย เหมือนข้าวผับเป็นข้าวผับ
สีโอนตินอุ้ยเข้ากับเสื้อหมดวันนี้ใดๆใส่เข้ากับเสื้อมาก
เสื้อสวยอ่ะ
เสื้อสวยใส่อะไรก็เข้าเลย
เสื้อคอตตอนแฟชั่นค่ะ
ด้านนี้ค่ะนี่จ้ะแม่
เปิดเลยปะ
พี่สิริลักษณ์พี่สิริลักษณ์
เพิ่งมาเมื่อวาน
เปิดปะ
เอาเลยเหรอ
จัดไป
สวยเนาะ
ทำการใหญ่ใจตรงนี้ แถม
นะหนูให้พี่ดูทุกตัวกระสอบหนึ่งประมาณหนึ่งเพลงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวจ้ะ
ไปกี่ชิ้นเอง เปิดทุกวันแล้วเลยเนี่ยไม่โดนเชื่อผม
คร่าวๆเหรอ คือมันโดนไปแล้วแล้วเราไม่รู้หรือเปล่า
ไม่โดนเปิด
เนี่ยหนูชอบนะใจอะหนูเป็นคนชอบสั้นหนูว่ามันทำให้เราดูแบบ
เนี่ยตีบัตร
ขายาว
ตีมันทหารสวย
เสื้อแฟชั่นคอตตอนลูกเท่าไหร่คะ
หกห้าซื้อสองลดห้าร้อยค่ะพี่รับเยอะลดเยอะอ่ะบอกเลย เอ้ยสีเขียวก็น่ารักนะแม่
เนี่ยสีน้ำเงินพี่สวย
ฮะ นี่มันเข้ากับเสื้อข้าไงวันเนี้ยใดๆคือข้าใส่ได้เข้ากับอันทุกอันเลยเนี่ย
เออสวยพี่
อายิโนโมโตะ
ให้
ไปรีบ วันนี้เดี๋ยวเปิดสามลูกนะคะลูกค้าอยากดูโยคะด้วยเมื่อวานเข้ามาเดี๋ยวเปิดให้
ได้เปิดไปเลย โหสวยมากพี่ตัวนี้ เอ้ยเหมือนกันดีกว่าไม่ใช่
ไม่เหมือนคนละผ้าอันนั้นจะผ้าเหมือนผ้าแบบ
อันนี้คัตตอน
ผ้าเหมือนผ้าแฟรี่นิ่มๆอันนี้เรียกผ้าอะไรไม่รู้ลูกค้าเหมือนกัน
คัตตอน
เหมือนกันลมได้กันฝนได้ประมาณเนี้ยญี่ปุ่นเขาชอบทำแบบเนี้ยเนาะกันลมกันฝนอะ
นางฟ้า
แต่ไม่ได้หนานะลูกค้า แนวแนวเหมือนผ้าลมปะคอตตอนเหรอเขาเรียก
นางฟ้าที่อยู่นี่
เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้อะญี่ปุ่นเหรอชอบทำผ้าแบบ
มือดำอ่ะ อืมชอบจริง
เอ้ย สีอะไรก็สวยอะ ได้หมดเลยอะวันเนี้ย
โอ้ยอันนี้
ใส่ลายตารางยังได้เลยลูกค้า
นี่พี่ เล่นอะไร
เฮ้ยน่ารักเห็นไหมมันเข้ากับเสื้อด้วยแหละวันนี้
อืม ดอกกุหลาบสีน้ำเงิน
เสื้อมันแบบสีแบบมินิมอลไง
มีดอกไม้ ไม้
กอม กอมกอมยังทิ้งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคือผ้าอะไรอ่ะมันคล้ายๆผ้าแบบ
พูดคำว่าลูกดอกไม้นี่คิดถึงไอตาเลย
ผ้าอะไร ถ้าแบบญี่ปุ่นเขาจะใส่กันลมอ่ะเนาะลูกค้าเขาจะใส่ลักษณะแบบกันลม อุ้ยดูเป็นเจ้าหญิงมากเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
วันนี้กินอะไรมาเนี่ย <laughs> เจวันนี้กินอะไรมาครับผม
ดูน่ารักเนอะลูกค้าเนาะ เออวันหลังซื้ออย่างนี้มาใส่มั่งดีกว่าวะ ลูกค้าน่ารักใส่กันลมลูกค้าอย่างเงี้ย
สวย โหนี่ถ้าเป็นกางเกงนะสวยเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
สวยพี่ช่วย
ใส่ยังไง
พับได้
Uniqlo Uniqlo จี ยู เยอะอันนี้โอ้โหอันนี้ยับมาก
อันนี้แถม
อันนี้ยับ โอ้ยยับ ไม่เอาละยับดูไม่รู้เรื่อง ลอเรน อะไรอ่ะรับลอเรนเหรอ เนี่ยส่วนใหญ่จะออกความยาวประมาณนี้พี่หนูว่ามันกำลังดีแหละ
มันไม่ได้สั่นมากแล้วก็ไม่ได้
เนาะ อืมนี่ไงญี่ปุ่น ลูกค้าเอาอีกบอกนะคะของมาเมื่อวาน
นี่
ของมาเมื่อวานเลยนะมันมีสั้นด้วยยาวด้วยแต่ส่วนใหญ่มันจะเน้นเน้นที่ยาวมากกว่า เน้นที่ยาวมากกว่าแล้วก็แบรนด์ก็ฉ่ำๆเหมือนกันมีทั้ง
อืม
จี อาร์ แอล เออ จี ยู Uniqlo นะคะประมาณนี้มีกงนิโกะลูกค้าไปลุ้นเอา
นี่โคอันนี้โค
อันนี้ห่างไปละพี่เชื่อหนูสิ
โคโค
เนี่ยเดี๋ยวก็มาบ้านเรา แต่บ้านเราจะรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง มันใส่แล้วมันน่ารักนะ คือมันใส่แล้วหอมอีทรงเนี้ย เห็นเขาใส่อ่ะ
เฮ้ยลูกไม้ชุลุ
เดี๋ยวฉลุฉลุที่ปลายขาตะปลายปลายชายกระโปรงมันน่ารัก
เหมือนเอิร์ดอะแต่ไม่ใช่เอิร์ด โอ้น่ารักมาก ร้าน
ชุดว่ายน้ำมีแบบไหนบ้างคะ
วันนี้มีแบบรวมกับวันพีซค่ะพี่
ก็มีซองยาง
บิกินี่ล้วนยังไม่เข้า เนี่ยใส่แล้วมันผอมนะ
หูยพี่
ต้องใส่กับเสื้อแบบ
หนักอื้อเลย
รัดรูปนิดนึง เห็นไหมโอ้โหดูแบบว่า เดินแบบหางปลายอ่ะไม่เข้าใจคุณนาย
คนไหนคนไหน
อันนี้ก็จะแบบแนวเว้ยชอบทรงนี้จังว่ะ น้องสก๊อตชอบนะ น้องน่ารักมากลูกค้าเอาเลยกระโปรงคอตตอนขายง่ายขายดีมากๆหมายถึงเอาอีก
เราเอาแล้ว ดูรีวิวอ๋อเอา
อ่ากระสอบมีอีกลงเมื่อวาน มากี่ลูกไม่รู้
สิบกว่าลูกไอ้
ยี่สิบถึงปะ
เกือบเกือบ
เนี่ยเนี่ยทรงอย่างเงี้ยลูกค้านี้ลินิน
ล็อตใหม่นะครับจ้า
อันนี้จี ยู ลินินค่ะ
ล็อตเก่าขายหมดแล้ว
มีล็อตใหม่นะ เก่าไม่เหลือกระโปรงคอตตอนนี่เป็น item ขายดีมาก มากๆเลย
อยากเปิดโชว์ทางร้านก็อยากรู้เหมือนกัน นี่สวยพี่
เออบัน เออเบิ้ล
นี่
นี่สั้น
เฮ้ยทูสี่
เฮ้ยคล้ายๆกันลูกค้าจ๋า
สวย
คล้ายๆกันเนาะ
ไป
ใช่ใช่
ไอ้ลูกไม้ลูกไม้ทั้งนั้นเลย
ไปแล้วลูกค้ามันเยอะมาก
เลนิน
โอ้ยน่ารัก
ไม่ได้ดูใบในตอนเลย
โอ้ลูกค้ามีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะไม่ต้องกลัวจะแบบว่าไซส์เล็กอย่างเดียวเออลินินออกหลายตัวอยู่
ดูดิ เลนิน น่ารัก
วันนี้จะรีวิวว่ายน้ำไหมคะ
วันนี้โอ้ยน้องกลัวว่ายน้ำมากเลยอ่ะ
ยาวเหยียดเลยนะ
ว่ายน้ำเหมือนงานเด็กเมื่อวานนี้โห dead air กันนานอ่ะว่ายน้ำมันเยอะว่ะแม่เอาไปเถอะว่ายน้ำกระสอบละพันแปด ชิลมาก
สบาย
ต้นทุนสามสี่บาทต่อตัว
เราไปจับเซ็ตได้เลย ถ้าวันผิดก็แพงนิดนึง
วันที่สามพัน
สามพันห้า
สามพันพอโสภาขายแพงว่ะ
ไปชมอ่ะ
สามห้า
นี่อันนี้พันนะเลนิน
เนี่ยลูกค้าสั้นสั้นจะประมาณเนี้ย
เลนินพัน
ใครเอาบอกนะเนี่ยอุ้ยกระโปรงคอตตอนลูกค้าใส่กับอะไรก็สวยเชื่อหนู
เลนิน นี่เลนินอีกแล้ว
ส่วนใหญ่จะยาวประมาณนี้เนาะ ซะเยอะ เข่าประมาณเข่า ลูกค้ารอแต่กระโปรงยีนน่ะอย่ามองข้ามกระโปรงคอตตอนด้วยแม่ขายดีอยู่
สวยนะ
โมเมไปไหนพี่โมเม น้องน่ารักมากนะกระโปรงคอตตอนนะคะลูกค้า
อันนู้นอันนี้เลยนะ
นี่เอิร์ธ
เออดูแบรนด์แล้วหมดละ
ลืมแล้วนี่เอิร์ธค่ะทรงเอิร์ธ เอิร์ธจะประมาณนี้น้องเอิร์ธ น้องน่ารัก โอ้ยปวดหลัง ลูกค้าจะรีวิวถึงสามกระสอบไหมนี่นี่เห็นไหมเล็กใหญ่มีหมดนะไม่ได้แบบมีแต่เล็กอย่างเดียวนะ ใหญ่ก็มีนะ โอ้ยนี่น่ารัก อันไหนหน้าไหนหลังวะ นี่หรอลูกค้าใส่อันนี้ข้างหน้าหรอ ซิป อ่ะไปไว
ไปไวจัด
ใส่เข้า
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
บ่อยมาก อะไรอ๋อ เอช แอนด์ เอ็ม
เดี๋ยวเพิ่งโทรมา
ทรงทำงานได้ลูกค้าทรงทำงานได้ทรงเที่ยวได้เพราะฉะนั้นขายได้หลายกลุ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม
ลูกค้าที่ถามว่ายน้ำเมื่อกี้
ทำงาน
อาทิตย์อาทิตย์ก่อนสั่งป้ายรีเทคมางานสะอาดมากค่ะ
อุ้ยคุณค่ะ รีเทคลงเมื่อวานใช่ป่ะ
ใช
รีเทค่มาเมื่อวานรีเทครีเทคนี่หนูเข้าทุกสองสามวันเลยนะ
น่ารักมากพี่ดูดิ
รีเทคเข้าทุกสองสามวันเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เลยอยากดูป้ายอื่นมั่งจะสวยไหม
ป้ายอื่นโอ้ว่ายน้ำเป็นอะไรที่บอกตรงๆเลยนะกลัวมาก
โอ้เหมือนกัน
เพราะว่าเปิดออกมานี่เดี๋ยวกางเกงในเดี๋ยวเสื้อในนึงงงแล้วจับเซ็ตไม่เป็นอ่ะแล้วก็จับทรงไม่ถูกด้วย
ใช่
แล้วมันเยอะด้วยนานด้วยนะลูกค้า
มันเยอะใช่พอมันเยอะแล้วมันกินเวลานานแล้วหนูไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะบอกตรง
แล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะเบื่ออีก
ไม่รู้จะคุยอะไรเลยทีนี้เฮ้ยน่ารักว่ะอันนี้แฟรี่แฟรี่อันนี้ลูกค้าเรียกแฟรี่ มันจะเป็นทรงแบบบางๆ เธอฉันแบบสู้กับลมมากเลยตอนนี้ คนลม
โอ
คือยังไง
้
จะทนร้อนใช่ไหม
ไม่ทนเธอเงยให้ฉันหน่อยดินั่นไปแล้วพี่กู นี่แฟรี่ลูกค้าถามหาแฟรี่มันอยู่ในกระโปรงนะแฟรี่ล้วนไม่มี
สวยพี่สวย
ไอ้นี่กางเกงกระโปรงแน่เลยน่ารักมาก อีหยังวะนี่ กระโปรงนักเรียนเหรอไม่น่าจะใช่นักเรียนหรอกนักเรียนใส่อะไรแบบนี้วะ
แล้วใส่ยังไงวะ โอเคดู
นี่เนี่ยเนี่ยแฟรี่เหมือนกันเลยเนี่ยอีผ้าแบบเนี้ยใช่ไหมลูกค้า ลูกค้าชอบแต่ยับสุด แฟรี่ยับสุด ไม่แขวนเด้อแฟรี่แม่หนูชอบสกอตอย่างนี้
อย่างเงี้ยสวย
สวยแต่พี่สู้โอ้ แม่เอาไปเถอะขายง่ายขายดีขายคุ้มแน่นอนตัวนี้นะ ตกประมาณสิบบาท ใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะกับกระโปรงคอตตอนงานญี่ปุ่นน้องน่ารักมากๆอ้าว ป้ายอยู่ใส อ่ะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวป้ายดูที่ราวกัน ค้ามา
ลินินดอกไม้
อะไรลีนินเนาะ
ลินิน
ลีนินลายลูกค้าลีนินลายน่ารักมากไปแล้วอ้าวดูที่ราวที่ราวคร่าวๆกันนะคะดูความยาวประมาณเอา สั้นมีนะจ๊ะ ยาวมีแต่ส่วนใหญ่ก็ความยาวประมาณนี้แหละแบบที่น้องใส่เนาะอ่าโอเคใครรับอีกแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ